สวัสดีค่ะยายคำปิ่นสิพาไทย ถ่ายร้านยายคำปิ่นให้เบิ่งค่ะ ขายเสื้อถัก ขายพวกน้ำ บ่มบักม่วง บ่มบักม่วง น้ำดอกไม้ค่ะ น้ำดอกไม้ เปิดดูหลายบ่ กำลังสิอุ่นๆแน่ว่าเปิดบัดนี้ สามมื้อแล้วยังซื่อๆอยู่ บ่ใส่แก๊สเคยใส่แล้วมันไหม้ เสื้อผ้าพร้อมเด้อค่ะ สามตัวร้อยซะ ปกติขายห้าสิบบาท โควิดขายบ่ดีใส่เลยสามตัวร้อย อันนี้บ่ได้สามตัวร้อยอันนี้ตัวละสามร้อย เสื้อถักงานฝีมือจ้ะ ขายต้นไม้พร้อม อืม บอนดำแบล็กเมจิแบล็กเมจิกบอกเขาเอิ้น เอาทุกอย่างบ่ทั้งเสื้อผ้าทั้งน้ำ ขายบักม่วงพร้อมเด้อค่ะม่วงน้ำดอกไม้ ที่ซิงพร้อมเพื่อเด้ ขายกาแฟพร้อมเด้อค่ะ กาแฟร้านยายคำปิ่นบัด เอาทุกอย่างที่ ห่อเงินห่อทอง เรียนหาแสงบ่เพิ่นนี่ บอนเสือพันนี่ หลายอยู่บ้านเต็มอยู่บ่ได้เอามา ขายบ่ดีเลยบ่อยากแยกแยกหัวแยกนอนะบอนเสือพันนะหลายหลาย ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ